สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณผู้ชม ผมยังอยู่ที่ลพบุรีอยู่นะครับ ก็ยังอยู่ในพื้นที่เม่นตะเภาฟาร์มลำสนธิลพบุรีนะครับ แปลงที่อยู่ข้างหลังผมวันนี้นะครับ ก็คือแปลงอ้อยพื้นที่ทั้งหมดประมาณ ยี่สิบ ไร่ เรามาเจอพี่หน่อยครั้ง สวัสดีครับพี่ เจอกันบ่อยนะพี่เนาะ
ค่ะสวัสดีค่ะ พี่หน่อยศศิธรนะคะ เป็นเจ้าของฟาร์มเม่นตะเภาฟาร์มค่ะ ทำพืชหลายชนิดเนาะ ปลูกข้าวโพด ปลูกอ้อย ปลูกมันสำปะหลัง ใช้โฟทีนะคะ
อันนี้ตอนหนึ่งตอนสองพี่ตอนสองไหม
อันนี้ต่อสองค่ะ
ตอนสอง
ฉีดเป็นประจำตั้งแต่ตอนเล็กๆเลยนะคะ
อื
สองหนค่ะ
ม
ฉีดโฟทีกับบูสเตอร์คู่นี้แหละค่ะ
อ่า
จากที่ไม่ใช้เนาะได้ประมาณสิบห้าตัน กลับมาใช้โฟทีกับบูสเตอร์เนาะ ผลผลิตเพิ่มขึ้น ยี่สิบสอง ตันค่ะ ต่อหนึ่งไร่ค่ะ
อืม กี่ตันต่อไร่นะ
ยี่สิบสอง ตันค่ะ
พี่มีอะไรจะแนะนำกับผู้ชมทางบ้านที่ปลูกอ้อยบ้างครับ
มาเปิดใจลองใช้โฟทีกับบูสเตอร์คู่นี้นะคะ ทำให้พืชเราดูดกินอาหารและเจริญเติบโตงอกงามเร็วกว่าที่คิด เราก็ใช้ปุ๋ยลดลงเลยค่ะ
ตามสโลแกนกันแล้วนะครับ ลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตเป็นมิตรกับเกษตรกรและสิ่งแวดล้อม วันนี้ผมต้องขออนุญาตลาพี่ไปอีกครั้งนะ ขอบคุณคุณพี่มากๆครับ มาหลายครั้งเลย ขอบคุณครับพี่ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ